แบบนี่นี่ <all> แบบเฮาใส่ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สู่ขู่สู่คนสำหรับวันนี้ขอค่อย่งอยู่บ้านนี่แหละบ่หด้ไปไซมื้อนี้ก็น่าจะแดดเนาะตามฮาสเกตเบินากก็เลยตัดสินใจมื้อนี้นี่เข้าไปเอาอันเขาจากเล่าสิมาตาให้มันแห้งเพื่อเอาไปตำเพราะว่า สาวันที่แล้วนี่ฝนตกตลอดมื้อนี้มีแดดเขาจึงฮีบเอามาตากก่อนถ้าว่าห้าบ่าตากนี่เขาเอาไปตำเลยนี่มันจะมุนนี่เอาเสียกไปเพาว่าเฮาสิแบกกรบ,บ่ไว้ต้องเจ๊เอา คาพที่เฮาถ่ายในกล้องนี่มันบบแจ้งพี่น้องเอ้ยหรือว่าย้อนเฮาปับ๊บอันสีของมันโบทึกบ่เรือ่าซสีมันโบางามเนาะเบิ่งหน้าตาของเฮาหรือว่าต้นโตก็มันเป็นคือสีขาวๆเนาะมันบบสัตคือ iPhone มันออกสีขาวๆ มันบ่อยากงามป่ะได้ <S <S แต่ว่ามันกันสั่นได้ดีอยู่เลี้ยงภาพนี่บ่ง,งามสงสัยเฮาปรับบ่ถึกนี่แหละสิเฮาใส่บ่ถึกสิโตงามนีอ่อาจารยกําลังเอาเข,าข้าคือกันเพราะว่าช่วงแดดตอนนี้นี่เขาก็ฮีบเอาเข้ามาตาก ยูนี้นี่ลายเลยเราเข้าอาจจะสร้างไว้สวนเขาเข้านี่แมนฮะเรื่องนั้นเราเข้าเข้าผู้เอาเข้าจากเล่านี่แมนพอเป็นผู้เอา อ้าพอไปใส่แล้วอันนี้พอเอาไว้ซองก็ซอบแต่ว่าโบเต็มพอเข้าไปเอาก้อนพอบอกคอยมาแบกซอยตุกคนเบิง่งค่ะ หน้าคอยนี่มันออกสีขาวเลยสีขาวลักษณะมันมั่วมันบอแจงโบสั์อันนี้เขาอยู่บนห่มเลยถ้าว่าคอยยางออกบนแดดนี่แห้งขาวกว่านี้คนเบ่งฮะถ้าว่าเขาใส่กล่องโทรศัพท์มันบบเป็นจังสีดอกแต่ว่าตัวนี้มันใส่สบายมันโบสันมันแต่สีรับอีก 4ีนะซีตัวนี้มันบง,งามสิลองปรับเบึงแต่ว่าเขาปรับ4ตัวงามสุดเกี๋ยมใส่บอดายอีกเขาบันทึกในโทรศัพท์บอดายเพราะว่าโทรศัพท์ที่เขาบันทึกมันอันใส่ความสัตดบอละเอียดปันไดมันบอแจ้งปันได สบแบกมืออันนี้คอยอีกอันนี้ถ้าเรายัดใส่กับตัวของพอกับของเราอันนี้พูดีเต็มกระสอบหนึ่งเลยขอาสิเจ๊เอาซะกระเทินเลยอเอาเสื่ออันนี้มา ในเล่าอยังบลายปันไดก็เฮากินพยักนี่แหละเอาประมาณฮอดเดือน10เดือนที่เฮาเก็บเกี่ยวเข้าใหม่กินป้นกับมันนี่แหละถ้าว่ากินแต่ข้าวนี่บ่พอแน่นอนเจ๊แบบนี้นี่ง่ายอยู่บ่คือเฮาแบก ตอนแรกถ้าว่าใกล้นี่บ่ได้เนาะแบบนี้นี่ถ้าเฮาใส่การเดินทางไกลสบายแต่บ่นักปานใดถ้าว่าเฮาแบกนี่รู้สึกนักแหง เวลาฮາาถ่ายคลิปฮ่าถ่ายอันเทิง iPhone แล้วกับเทิงອງ g เมื่อ iPhone ไฟเบสเบิร์ตฮ่าวก็ใส่กล้องมาถ่ายกล้องเบิรกัใส่ iPhone แลวนัดฮาเปลี่ยนกันถ่ายนี้บนที่ค่อนข้างยากฮ่ายางลง เข่าเกาแบบนี้นี่เขาตากโบนดนหรอกบบคือเขาเอาเอาใหม่ๆม่เขาตากหอดอัน12โมง1โมงกูเลย วันนี้นี่เพวกอเฮ้าสีคนย่งอยู่ในบ้านแม่กับน้องแย็กโบสสบายไ่ได้คอยกับพอไปเอาเขาจากเล่าส่วนเมียก็ไปเอาอันแนวพันธ์มากนัทอันเอาจากส่วนไกลและมาปูกไกลๆอันบานอันนี้เขาเทียาเอามาตานี้นี่เราใส่เวลาตั้งแต่ แปดโมงเร้าหาสิบสองโมงเก็บเนี้นจะหน่อยบักรขอลนต้นนำเตลึกบักรขอลนต้นนำเตลึกเห็นมียังยยสคุดนะดินมันสิเปื่อนนาบานนาเฮือนเขา ทมคืนทมคืนโมต้องคุดลินโอ๊ตเจซื่อผู้นี้นี่ซื่อโอ๊ตเจบักพอโล่น,ต,น,นต้นนามเตดึกคิดดืออีอ้รอ,อันนี้กับน้องสายคือกันน้องสายอันลูกปาลูกลุงน้องสายของเฮาแต่ก่อนเราก็เคย เข้าคลิปน้ำพวกเฮาือกันไปกับน้องแยกนี่แหละเดี๋ยวนี้ก็ดกดนเลยบได้เข้าคลิปชิดื้อแห้งคู่นี้เนี่ยเบิ่งกองบะให้ FC ได้ผู้จักอายกองถมคืนเด้ออันนี้ก็เฮือนของอาวอา กันเอาอานี่น้องทรายคือกัน ตอนนี้ก็เวลา4:00นแรงเนาะ4:00นแรง4:00นป้ายนี่แหละเฮามาเฮ็ดอาหารแรงกินก็คือเฮาสิเฮ็ดอันก้อยห้อยก้อยห้อยที่เมียเก็บจากอันนองป่าพุ่นแหละแต่ว่าในนี้นี่แม่นเฮาเปลี่ยนกล้องเนาะใส่โทรศัพท์มาถ่ายเพราะว่ากล้อง GoPro นี่มันถ่ายบ่ได้บรรยากาศสวนแรงนี่มันบ่แจ้งแล้ว ก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายซะโทรศัพท์รุ่นที่เฮาตัดคลิปที่เฮาถ่ายในกล้องนี่แหละกล้อง GoPro โทรศัพท์ที่เฮาถ่ายวิดีโอนี้แหละเฮาตัดตอ่อคลิปที่เฮาถ่ายในกล้อง GoPro มันบ่แจ้งปานใดแล้วก็เสียงก็ค่อยเลี่ยรอ อันนี้เราต้องเอาไม้มาใส่นี่ๆไม้ถ้าว่าใส่ไม้เนี่ยแห้งคอยกว่านี้เรียบร้อยเราตัดหอยเราสิผสมกันในหมอ้อันนี้แหละผสม ใส่เครื่องปรุงในหมอ้อสอยผักบัว หอมชีนหอมชีนแต่ว่ามันเหี่ยวตัดออกเบืองหากมัน ันเฮาถ่ายกับกล้องนี่เฮาอยากเอาดอกไฟมาเยื้องก็ตามมันบ่แจ้งถ้าว่าเฮาเยื้งใกล้ๆหันมันจึงแจ้งเยื้องแบบใกล้ประมาณ2เมตรขึ้นไปนี่แล้วเลยล้บ่แจ้งยอมคือกันแล้วกับกล้องอันนี้ิดไปคิดมาก็เสียดายเงินที่ยวซื้อราคาแพงขนาดเฮางเงินบ่มี ลงทุนซื้อก้องเอาไปมานีใส่โบยักขักบันดไดถ่ายแบบใกล้ๆก,กับโบ่อใดภาพมันโบจับโบคือโทรศัพท์ง่ายสุดนี่แหละเขาว่าก่อนที่เราจะซื้อเาบ่อใดศึกษาเบิง้งเนาะที่แท้นี่ถ่ยายใกลบ่ดโบจับภาพแล้วก็ยามกลางค่ำกลางคืนกับโบแจ้งภาพมัน กั่นเว้นก็แจ้งอยู่แต่เรื่องดีของมันนี่แม่นกันสันกันสันนี่ได้ดีบ่มีปัญหาเฮามักสุดตัวมันกันสันแหละเพราะว่าเฮาลุยปลาลุยไห้ก็มักแบบนั้นมันคักกลัวคันแบบคือบางซ่อง YouTube นี่เขาเฮ็ดสายกิน มาตองใส่กองก็ได้ใส่โทรศัพท์ตังไว้มันสบายสุดหอมมนมันแต่ใบนน้อยมันบงงามแล้วเพราะว่าห่าบบได้ใส่ฟุน้นอีกอย่างกับส่วงหน้าฟุ้นแบบนี้นี่บบคอยงามปานใดส่วงทีผักกันี้งามในส่วงหน,น้านาวงามหอดส่วงหน้าแรลกกับโบงามอีก เอาก้อยเกลือ,อกระป็งน,นัวให้มันละลายในาน้ำก่อนอ ปลาหน่อยนึงจริงหอมเครื่องปรุงที่เขาเกี่ยมาี่นี่เขาใส่เบิดเลยใส่พร้อมกันเพราะว่าเครื่องปรุงที่เขาเกีย่ยนี่เขาประมาณไววเรียบร้อยแล้วสนด์พอดี้กับของกินนี่แหละ หอมจีนหอมบัวใบมะนาวหอมมนใส่พร้อมกัน กลุยๆแล้วละหอมเข่าครัวลาบก้อยนี่เข่าครัวและหอมสุดเอาใส่แต่ว่าบุมมีเข่าครัวนี่มันบวหอมปันใดใส่เข่าครัวลงไปนี่หอมกลุยแล้วละซิมก่อนกูเฮ็ดนี่ต้องกินก่อน อพอดีเลยพอดีค่อนข้างเผ็ดเพราะว่าเขากินเผ็ดบ่อยากได้แต่ว่าคนอื่นกินเผ็ดได้โอเคพอดีแซบ่บเอา้าคนตกมาอีกแล้วทุกคนเลย ช่วงนี้นี่ตกตลอดเลยทุกวันฝนตก กินกับเขาเจ้าตอนนี้พ่เขากได้มานั่งห่วมผ้ากินข้าวแรงน้ำกันก้อยห้อยบุมมี่เมนูอื่นไม่แต่ก้อยหอยเท่านั้น

โทรศัพท์เทียวไทยนี่ถาว่า มีคนแบบยางไปยางมาเนี่สัน้นสั้นแหน้งลีลาแต่ว่าเขาไายเนี่ยเขายางไปเนี่เบื้องบดได้เจ็บตาแห้งเขาไายแบบว่าเขาตั้งไว้เนี่ยพอเบือ้องอตันเยอะ ไກ่ๆน้อยๆง่ายๆน้อยๆนี່ฮ่าๆบึงแบบบูมี4ซานโอว่าภาพจากโก่งอันนี้ล่ะงบ่แจงใส่มันทูกินกับข้าวจ้า้อเยยกๆหน่อยนึงถ้าว่าคนบ่เคยกินนี่กินบ่เป็นนะ ยูเวียดนี T ่สนหลายใส่แม่ทูบากว่าหานใดหันใดของเขาไปกินมีแม่ทูบดแม่ทูกับบวงเจ้าให้เพราะถ้าว่าบ่ได้มายูเวียดมาเฮียนยูเวียดนี่ก็ใส่แม่ทูบ่เป็นที่กัน คนเวียดกับไา่คนเขาเ่าว่า,วาเป็นย่งคนล่าคือมักเอามือมาจับเขาจับของกินขา่าวมันเปื้อนคือของเขากินกินแบบนี้สะอาดเขาว่เล่ากับอันอินเดียที่เขาว่ากินใส่มือแล้วกว็ไทยซาน แพ้ซ่า,านก็กินข้าวเหนียวใช้มือคือกันปั่นข้าวเหนียวรลานเช้านี่เรากินข้าวยำใดเราก็มานั่งกินคันเวลานั่งกินนี่บอ่อซอสก็แค่แน่มักซอสแล้วก็มักใส่ผู้นี้ผู้นัน้นเราใส่แม่ไปเอาน้ำอีก น,น้องแยกเนี่แค่แน่ตั้งแต่มือนี้แหละแค่แน่แม่จะแมนเซ้าไข่แล้วไ่รไายวันในน้องแยกไข่สูงนี้นี่นักแห้ง